สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับคุณครูนะครับ คือครูทรัพย์ งวดที่ผ่านมาครับแกฝันว่าแกได้ขับรถของเพื่อน ซึ่งเลขท้ายครับก็คือเลขเจ็ดแปด มื้อนี้ คุณครูครับเพิ่นฝันต่องวด แล้วก็ฝันแล้วครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่นฝันแล้วก็เห็นตัวเลขเรียบร้อยแล้วครับ สองรอบนะ แกฝันเลขท้ายศูนย์เจ็ดเก้าบนออกเจ็ดเก้าล่างและก็มาเลขท้ายเจ็ดแปดออกเจ็ดแปดล่าง งวดนี้ บ่ได้ครับอาจจะออกเลขล่างอีกก็ได้เพราะว่าถ้างวดนี้เข้าก็จะกลายเป็นงวดที่สามครับสำหรับเลขล่าง หรือจะมาเลขบนเลยก็ไม่แน่ครับหรืออาจจะมาทั้งบนทั้งล่าง ก็บ่แน่ ลองดูตัวเลขลองเอาไว้เพื่อเปรียบเทียบก็ได้ครับฝันของคุณครูครับส่วนใหญ่แกจะแม่นนะครับแล้วก็จะเข้าเข้าเข้ามาเรื่อยๆ ผมก็หวังว่างวดวันที่หนึ่งเมษายน ก็ภาวนาครับให้เลขเลขของคุณครูบอกมานี่คือให้มันเข้า งวดนี้ครับคุณครูครับเพิ่นฝันเห็นผีเจ้าที่ ผีเจ้าที่น่าจะเป็นผีเจ้าที่เดิมครับที่ว่าเคยเคาะรถเคาะนั่นเคาะนี่ครับที่ว่าเคยเข้าฝันตลอด งวดนี้กลับมาฝันเห็นผีเจ้าที่เจ้าเดิมครับแก่ๆที่ว่าเดินสักไม่เท่ามาหาเรา งวดนี้ครับผีเจ้าที่มาเข้าฝันบอกว่า พาข่อยไปขึ้นรถหน่อย รถที่ว่าครับไม่ใช่รถเก๋งไม่ใช่รถกระบะไม่ใช่รถปิกอัพ แต่ว่าเป็นรถทัวร์ เลขเบิ้งเกิงเลยครับเลขเบิ้งเกิงเลยคือคุณครูเพิ่นเห็นเลย ในความฝันเนี่ยคือ อยู่ใน โรงเรียนแหละครับ แล้วก็ ช่วงประมาณในความฝันคือประมาณสักสี่โมงเย็น ไม่มีใครสักคนอันนี้คือความฝันนะ ประมาณสี่โมงเย็นครับไม่มีใครสักคนครับมีแค่คุณครูครับคนคนเดียวครับยืนอยู่บริเวณนั้นครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นกำลังถือเอกสารเอกสารครับหลายๆอย่าง แล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะกลับบ้าน จู่ๆครับก็มีผู้ชายแก่ๆครับร่างเล็กๆครับเดินเข้ามา แล้วก็ตะโกนกับคุณครูว่า พาไปขึ้นรถทัวร์เนี่ย ข่อยอยากไปเที่ยว ซึ่งคุณครูครับ ก็แนมซ้ายแนมขวาไม่มีรถทัวร์ซักคันครับอยู่ในรถอยู่ในโรงเรียน คุณครูกันเมอแนมมึงนะคิดในใจรถทัวร์ไสล่ะมีพ่อคันบ่มีบังจอดพ่อคันรถทัวร์มาจากไสนออันนี้คือแกคิดในคิดในใจ สักพักหนึ่งครับผู้ชายแก่ๆครับก็ตะโกนบอกว่า มึงสิพากูไปบอ ตะโกนแบบนี้นะครับมึงสิพากูไปบอ มึงสิพากูขึ้นบอ สรุปว่า คุณครูครับ ยังไม่เห็นรถเลยนะครับแต่ตอบตกลง ประมาณนี้ครับ ในความฝันคือไม่ได้คุยกันนะบ่ได้บอกกันเลยครับ คือคุณครูทรัพย์เนี่ยก็คือแกแค่พยักหน้าเฉยๆครับว่าเออเออก่อนสินะครับ มึงสิพากูไปขึ้นบอ ประมาณนี้ครับคุณครูทรัพย์ก็พงักหัวสิบัดพ่อรับปากแล้วครับคุณครูหันหลังไปเบิ่งครับ รถทัวร์สีฟ้าๆจอดขั้นเทเลอร์บักไงอยู่ครับ แกตกใจยาวเลยครับว่ารถทัวร์มาจากไส มือตะกี้ยังไม่มีรถจอดเลย บัดพอ บัดพ่อเราบอกว่ามึงสิพากูขึ้นบอ พยักหน้าปั๊บหันหลังไปครับมวยขนคิงลุงยาวเลยรถทัวร์ครับจอดอยู่คันบักใหญ่ครับหนึ่งคัน หลังจากนั้นครับ ผู้ชายแก่ๆครับ ก็เดินมาครับเดินมาแล้วก็เดินไปขึ้นรถ ซึ่งครูทรัพย์ก็เดินตามครับ ก่อนที่ว่าจะขึ้นรถครับมันมีขางรถเนาะมันจะมีข้างรถที่ว่าเขียนตัวเลขครับบักง่ายหนึ่งตัวเลขที่ว่าคุณครูแกเห็นครับ เป็นเลขสามตัวเลยแหละครับหรือถ้าไม่เลขสามตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขหกตัวเลยแหละ แกก็เลยว่า โอ้ยเห็นบักใหญ่หนึ่งนะตัวเลขเนาะมันจะอาจจะเป็นเบอร์อาจจะเป็นเลขรถอย่างสักอย่างครับอาจจะเป็นรหัสรถอย่างสักอย่างครับตัวบักใหญ่ยังอยู่อยู่ข้างอยู่ข้างกระจกใช่ไหมครับ ครูคุณครูแกก็เห็นเลขแล้วก็ ผู้ชายแก่ๆครับก็ขึ้นรถไป คุณครูครับแกก็ขึ้นรถตาม บัดพ่อขึ้นไปบนรถครับ เด็กน้อยเต็มคันรถเลย นอกหูก็นอกหูบ่ดิ เหมือนว่าตัวเองจะไปเที่ยวตอนที่ว่าผู้ชายแก่ๆครับตะโกนบอกว่า พากูไปเที่ยวเนี่ย ก็ประมาณนั้นครับอาจสิว่าไปสนสนศึกษาหรืออาจจะไปชมงานอย่างสักอย่างครับ ขึ้นมาบนรถครับเด็กน้อยเต็มรถเลย คุณครูก็งงเนาะบัดนี้โอ้ยว่าสัน คุณครูก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเขาก็ขับรถและก็ออกไปเลยครับ บัดพอออกไปครับคุณครูแกก็แนมใส่แนมขวาก็เห็นนักเรียนก็เห็น อ่าผีเจ้าที่ครับนั่งอยู่ครับแต่คุณครูไม่ได้นั่งนะครับคุณครูเป็นคนยืนครับในความฝันยืนจนเมื่อยละบ่ฮู้ว่าเขาไปใส่ละยืนจนเมื่อย แกบอกว่าแกปวดขามากตอนที่ว่ายืนอยู่บนรถ ปวดขาจนสะดุ้งตื่นบัดพอตื่นขึ้นมาครับแกรู้สึกว่าขาแกเป็นตะคริว นี่คือความฝันของคุณครูครับ มึงสิพากูขึ้นบอ หันไปครับรถทัวร์ครับจอดคันบางใหญ่หนึ่งสีฟ้า เลขที่ว่าคุณครูทรัพย์ครับแกเห็นในความฝันคือเลข แปดหกหนึ่งขีดแปดเก้าสอง แปดหกหนึ่งขีดแปดเก้าสองนี่คือตัวเลขที่ว่าคุณครูทรัพย์แกเห็นมันเป็นลักษณะเหมือนกับคล้ายเบอร์โทรเป็นคล้ายๆเบอร์รถหรือเครื่องอย่างสักอย่างครับที่ว่าแกเห็นแปดหกหนึ่งขีดแปดเก้าสองนี่คือแกเห็น ถามว่าทะเบียนรถแกเห็นไหมตอบครับไม่เห็นเพราะว่ารถมันจอดอยู่ บักไงเลยสินะไม่ได้หันท้ายไม่ได้หันหน้านะครับ มันจอดข้างๆแกเห็นแต่ตัวเลขข้างรถครับคือ แปดหกหนึ่งขีดแปด เก้าสอง นี่คือตัวเลขที่คุณครูแกเห็น มีสำนีครับนี่คือความฝันของครูทรัพย์ แล้วก็จะมีเลขอีกตัวหนึ่งครับเด้ออันนี้คือเลขที่ว่าคุณครูทรัพย์แกจะซื้อ ถามว่าเลขมาจากไหน จำได้ไหมครับว่า เพื่อนของคุณครูครับที่ว่าทะเบียนรถเจ็ดแปดครับแกฝันว่าแกถอยรถชนบ้าน ทะเบียนรถมันเจ็ดแปดมันออกแล้วงวดนี้มันอาจอาจจะออกทะเบียนบ้านก็ได้ทะเบียนบ้านเลขเลขบ้านที่ว่า รถชนบ้านก็คือเลขเก้าเจ็ดหกครับ เก้าเจ็ดหกนี่คือ ทะเบียนบ้านแกก็จะซื้อตัวนี้ด้วยครับทำไมถึงคุณครูจะซื้องวดที่ผ่านมานี้ครับคุณครูเพิ่นฝันเห็นรถคันนี้ แกก็ได้เงิน <coughs> หาหมื่นแล้วก็เพื่อนก็ได้แสนห้าเพื่อนอาจจะมีดวงสมพงษ์กันแล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนคุณครูมาฝันเก้าเจ็ดหกแกก็เลยจะซื้อด้วยครับเพราะว่า เดี๋ยวดวงมันอาจจะสมพงษ์กันก็ได้ ถ้าหากว่ามาหาได้ห้าหนึ่งก็รอบมือกันเลยครับ มันต้องแยกครับอันนี้เป็นเลขที่ว่าเพื่อนแกฝัน และแกก็จะตามซื้อแล้วก็ของเลขของครูแกฝันแกก็จะซื้อตัวนี้ ถามว่าหลายหางบอกผมตอบได้เลยครับมันไม่เยอะหางหรอกครับบางคนครับให้เลขมาเป็นสิบหางสิบสองหางก็มีครับ คนอื่นให้หลายๆก็บ่เคยไปว่าเขาจักคนเลยหรือไปว่าบอกผมกับบ่ฮู้เลยแต่สำหรับผมเนาะ ซื้อขึ้นซื้อลงกับว่าว่าสันโอ้ยเลขคือหลายหางแต่นอกกบหน้าเนาะคือผมไม่ใช่คนที่ว่าบอกเลขผมแค่ เอาความฝันแล้วก็มาเล่าต่อครับว่าคนที่ว่าเขาฝันเขาซื้อประมาณนี้สิครับอย่าเพิ่งไปว่าเพิ่นนะครับเนาะว่าผมดีกว่าครับเพราะว่าผมบอกเลขหลาย <laughs> ก็ไม่ว่ากันครับทุกตัวเลขไม่รู้ได้ครับว่ามันจะออกเลขไหนแต่ทุกคนไปซื้อเลขไหนก็ขอให้ถูกครับขอให้ถือแบบจังๆเลยไม่ว่าจะเป็นสามตัวตรงๆหรือจะเป็นเลขรางวัลลอตเตอรี่รางวัลไหนก็ได้ครับ แต่ว่าคุณครูครับเป็นฝันเห็นเลขที่ว่าติดข้างรถเนี่ยหรืออาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งบ่หกตัวเลยแกฝันเลขหกฝันเห็นเลขหกตัวเลยได้แต่ลักษณะมันเหมือนกับเป็นเลขเครื่องเลขเบอร์เลขอีหยังสักอย่างครับลองพิจารณาบ้างครับหนึ่งเมษายนหกเจ็ดขอให้ได้ทุกคนถูกลอตเตอรี่เหมือนกับคุณครูอีกครับงวดนี้